สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสมุทรส้นครับมื้อนี้เอาทิลาได้เข้ามาเบิ่งเอ่อเตาถ่าน เจ บี ชาโคนะครับนำอาจารย์บอย เจ บี เพิ่นเฮ็ดครับ เพิ่นกำลังสิเปิดถ่านพอดีแล้วเอาสิพาไปเบิ่งว่า เอ่อคุณภาพของการเผาไหม้มันเป็นจังไดมันเป็นเตา เตาเอ่อสองร้อยลิตรแบบนอนเด้อครับเด้อ อาจจะที่ซ่อมเบิ่งเพิ่นหัวจะเริ่มเฮ็ดนะนะอ่าเอ่อเดี๋ยวเอาทิลาพาไปตามเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ
นี่มาดูท่อนใหญ่ครับพี่น้อง ผมเห็นสีแบบนี้ ตกใจนึกว่าไม่สุก เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหสุก โอ้โห ก็มีสุกบ้างไม่สุกบ้างนะครับนี่ ท่อนนี้ครับ ท่อนนี้ ยังเขียวอยู่ แต่ถ้าเป็นไม้แห้งนะครับ ผมว่าไม่เหลืออันนี้ถือว่า ไม่สุก สุกแต่ ทำหาม เพราะให้ดูแกนในของไม้ไม้สดอีกทีนะครับ ข้างใน สุก ไม่หมด แต่ถ้าเผาอีกรอบนึงไม่เหลือ โดยทั่วไปนะครับผมเทียบได้เลยว่าถ้าเป็นไม้ ไม้แห้งหรือไม้ชิ้นเล็ก อ่ะมาดูไม้ชิ้นเล็กนะครับนี่ แบบนี้เลย ไม้ชิ้นใหญ่นะครับชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ สุกยาก แต่พวกนี้เล็กๆอ่ะผมดูไปเรื่อยๆแต่ข้างใน ยังสุกไม่ทั่วนี่ให้ดูนะครับสุกไม่สุกก็ดูอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ นี่คือแบบที่ไม่สุกนะครับ แต่นี่สุก ผมหักให้ดูนะครับ สุกทีนี้มาดูด้านล่างครับ ด้านล่างท่อนใหญ่ ต้องเคาะเดี๋ยว ยังสุกไม่ทั่วนะครับยังสุกไม่ทั่ว ยังมี ครึ่งหนึ่งนะครับนี่ ก็ ถือว่า สำเร็จนะครับสำเร็จไม้ไม้ใหญ่ไม้สดสามวัน นะครับ สุกไม่ทั่วแต่ถ้าเป็นไม้พวกเล็กๆพวกนี้นะครับ อ่านี่นะครับ สุก สุก เดี๋ยวดูข้างในอีกนะครับ โอ้ข้างในแค่หยิบก็หักแล้วครับ นี่ท่อนใหญ่ใหญ่กว่าแขนผมนะครับ สุกครับ สรุปแล้วก็คือ สุกเยอะนะครับสุกเยอะ ถ้าเป็นไม้แห้งไม่ต้องพูดถึงนี่ แต่ที่นี่ไม่มีไม้แห้งนะเป็นแต่ไม้สดทั้งนั้นเลยนี่สุก ผมหยุดให้ฟืน ประมาณเกือบเกือบตีสี่ตีสามกว่า แล้วผมก็ปล่อยเลยครับ แต่เนี่ยมันสุกนะ เอาเป็นว่าถ้าท่านเปรียบเทียบกับไม้แห้งนะครับท่านเผาไม้แห้ง การันตีให้เลยไม่เหลือ นี่ครับ นี่ผ่านนะครับเพราะว่าไม้พวกนี้เป็นไม้สด ถือว่าสุกว่ะโอเคครับ แต่ว่าก็มีบางบางส่วนที่ไม่ที่ไม่สุกคือท่อนใหญ่ๆไง ท่อนใหญ่ๆหนาๆอย่างเงี้ย เนี่ย มันยังมีความชื้นอยู่เนี่ยแล้วมันทางอยู่เนี่ย ท่อนใหญ่จริงๆอ่ะถึงถึงไม่สุกอย่างเงี้ย ไม่สุก แต่ ถ้าเป็นไม้แห้งไม่เหลือ ไม่ถึง ไม่ถึงแปดชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะครับ มันจะมันคายแก๊สเมื่อคืนอยู่ประมาณ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนประมาณนี้ ตอนสี่ทุ่มกว่าเอ้ยตอนนั้นเฮียบัญชัยยังอยู่ ประมาณเที่ยงคืนผมก้มมาดู เห็นไฟแลบออกป่องนะครับป่องออกป่องเนี้ย เนี่ย ไฟออกแล้วก็มีการเผาไหม้แต่ว่าไม่ฟู่ นะครับพอช่วงประมาณตีสามตีสี่ในตามในคลิปย้อนหลังนะไปดูเอานะครับผมจับเวลาไว้อยู่ มีแก๊สพุ่งออกมาแต่ไม่แรง แสดงว่า มันคายแก๊สจริงๆแล้วตั้งแต่เที่ยงคืนถ้าเป็นไม้แห้ง ผมให้เลยเวลาแห้งแบบนี้นะครับ แต่พวกเนี้ยไม้ยูคาเนี่ยไม้แบบเนี่ยไม้แบบสามสี่ปีแล้วเนี่ย เนื้อยังแข็งๆเลยนะครับพวกเนี้ยไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ท่านได้เห็นแก๊สแน่นอนเมื่อสักครู่นะครับพี่ๆคนหนึ่งที่ ทำแบบผมนี่แหละเขาโทรมารายงานเขากลัวเห็นไฟลุกสวัสดีครับเห็นไฟลุกเขากลัว เนื่องจากว่าฝาเขาเนี่ยเป็นถังธรรมดาแล้วก็เขาอุดไม่ดีมันก็ไฟลุกตามท่อตามถังพวกนี้ไม่ต้องตกใจนะครับปล่อยมันลุกไปเลยถือว่ามันคายแก๊สแล้ว พวกนี้นะครับนี่สุกสุกไม่ทั่ว ไม่ทั่ว ก็โอเคนะ เนี่ย ถือว่า ออกมาได้ดีครับออกมาได้ดีฟืนสวย เป็นไม้สดเนี่ยเปลือกแค่เป็นเปลือก แต่ชั้นข้างในสุกสุกเยอะเลยข้างใน
ข้างในแถวแรกแถวแรกมีแต่ท่อนใหญ่ๆนะ
ไหนไปเอา อ่าแถวแรกท่อนใหญ่ใช่ไหม แล้วเอากระสอบนั้นมาผม
ไปเอาไป กระสอบที่แยกที่มันสุกออกจากที่ไม่สุก
เดี๋ยวจะเทให้ดูเลยนะครับ ตัวแค่นี้ผมก็โอเคแล้วครับไม่ไม่ต้องซีเรียสถ้าเป็นไม้ ไม้ไม้ไม้แห้งไม้มันหมาดแต่นี่คือไม่หมาดเลยนะพี่น้องบอกไปก่อนไม่หมาดนะครับไม้แค่สองสามวันที่เอาเข้ามาให้นะครับอย่างเงี้ย เขียวๆเนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ไม้สดๆเลย เจ้าของไม้เขาก็ดูอยู่นะครับ จะลื้อลงมา คันรถหนึ่งก็ใส่ยังไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวจะคัดเอาพวกที่มันสุก ที่สุกออกมา จริงๆแล้วผมกะว่าจะเทใส่กระบะนี่แหละแต่ว่าเนื้อมันมันไม่หมดนะครับ แล้วหักเลยหักหักโชว์เลย อ่ะสุก ไม่จับดูก็ได้จะได้ของ อ่ะจับดูก็ได้อันนี้สุกนะครับ นี่นี่สุกนะครับ ไอ้ที่ไม่สุกเราเก็บเอาไว้ขึ้นรถเลยอ่าอันนี้ไม่สุกเนี่ยอันนี้ไม่สุกนะครับ ไม่สุกไม่สุก ไม่สุก ก็ดูที่ว่าเปอร์เซ็นต์การสุกมันเท่าไหร่ นี่คือว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอออันนี้อันนี้อันนี้ไม่สุก ยังเห็น ยังเห็นไอ้สีน้ำตาลอยู่ มันแตกนะครับ สีน้ำตาลอยู่ ไม่สุกแน่นอน แน่นอนอ่ะเดี๋ยวมาที่จุดนี้ อ่ะสุก ตัวนี้คืออีกท่อนใหญ่นี่ไม่ไม่สุกนะครับ เอาไว้ทำเชื้อเพลิงไม่เป็นไร อ่านี่มีมีสีน้ำตาลหน่อยเอาตามจริงนะครับ หัก แต่ยังมีความ เอ่อเขาเรียกอะไรเปลือกแห้งอยู่ยังยังเป็นแห้งอยู่ เอาตามจริงไปเลย ก็ถือว่าผ่านแล้วนะถ้าไม้แบบมันมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์โอ้โหไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับพี่น้องเอาตามเวลาไปเลยผมให้เวลาสี่ชั่วโมงอ่ะ สี่ชั่วโมง มันจะเริ่มคายแก๊สนะครับแต่ที่ของผมไม้สดจริงๆมันรอบหกชั่วโมง เริ่มเห็นแก๊สออกมาบริเวณปล่องนะครับ เพื่อตรงนี้จะได้ ถึงไม้ท่อนใหญ่นะ หนังเราก็โอเคอยู่นะครับสภาพ โอ้ ถ้าเบาๆเลยใช่เลย โอเคเดี๋ยวผมจะคำนวณต้นทุนให้ให้ทราบกันนะครับว่า ถังใบเนี้ยมันมีต้นทุนในการทำงานเท่าไหร่ หนึ่ง ใบแรกข้างในใบนี้แบบฝาปิดนะครับผมซื้อมาสี่ร้อยห้าสิบบาท แบบมีเข็มขัดใครอยากจะซื้อได้มากแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้เมื่อกี้ทางลูกศิษย์โทรมาหาว่าใบละเจ็ดแปดร้อย ก็มีหกร้อยก็มี หนึ่งใบแล้วต้นทุนอ่ะตีไว้สี่ร้อยห้าสิบ สอง ใบ cover ข้างในนะครับอันนี้สามร้อยห้าสิบ เอ้ยอันนี้สามร้อยถังบนทอนสามร้อยอ่าสามร้อย สามร้อยก็เป็นเจ็ดร้อยละเจ็ดร้อยกว่าแล้วอ่ะตีกลมนะสี่ร้อยครับสามร้อยเจ็ดร้อย ข้างนอกอีกใบหนึ่งสามร้อยเป็นหนึ่งพัน ฉนวนหุ้มใช้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของของกล่อง เอ่อ หกร้อย เป็นเท่าไหร่แล้วสี่อ่านับให้หน่อยเจ็ดร้อย
สองสองพันเมื่อกี้สองพันแล้ว
พันหนึ่ง เดี๋ยวเจ็ดร้อยบวกหกร้อย พันพันสาม
พันสาม
พันสามฉนวนอีกห้าร้อยโอ้หกร้อย
หกร้อย
พันสองพันเก้า พันเก้านะ พันเก้าปล่องนี้นะครับปล่องนี้ อันนี้มันเหล็กเหล็กใหม่กล่องนี้ รวมเหล็กตัวนี้มันคำนวณเหล็กไม่ได้ผมคิดกลมๆเลยกันเอาตีไปสองร้อยอ่ะ
มันก็เป็นสองพันหนึ่ง
พันหนึ่ง ถัง cover ใช้ cover ฝาอันนี้ชุดนี้อีกนะชุดนี้อีกชุดนี้กล่องเนี่ยจำได้สองพันหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ชุดฐานเตาเนี่ยประมาณ ตีไปห้าร้อยอ่ะ ห้าร้อยเป็น
สองพันหก
สองพันหกค่าลวดเชื่อมไปเสร็จอ่ะผมตีให้สี่พันต้นทุนมันอยู่ประมาณสี่พันนะครับตอนนี้ถ้าท่าน เปลี่ยนถังตัวนี้นะครับตัวข้างนอกผมการันตีเลยใช้ยาวแน่นอนตัวนี้ก็ใช้ยาวแน่นอนเพราะว่ามันไม่รับความร้อนโดยตรงนะครับ ก็พยายามดูแผ่นอ่ายังยังมีอีกครับเหล็กเหล็กแผ่น เหล็กแผ่นเพจนะครับสี่ อ่าสามนิ้วสามมิล เจ็ดสิบอ่าสามสิบเซน สามตัวก็หลักร้อยแล้วเป็นร้อยแล้วนะครับ เส้นหนึ่งมันห้าร้อยกว่าบาท ใช้ความยาวอยู่ประมาณเมตรกว่าก็ตีว่าประมาณ ร้อยกว่าบาทอะ ประมาณสี่พันเบ็ดเสร็จประมาณสี่พันฉนวน มีเบ็ดเตล็ดเล็กๆน้อยๆอีกนะครับ แรงยังไม่คิด เบ็ดเสร็จ อยู่ประมาณนี้เลยครับถ้าท่านจะทำทรงนี้นะครับ ก็อยากได้ แบบดีๆเด็ดๆแบบนี้นะครับสี่พันค่าแรงสามพัน สามพันนี่ผมว่าไม่แพงนะครับค่าแรงไอเดีย ค่าความคิด หากทำเองได้แนะนำให้ทำ นะครับหากทำไม่เป็นทำไม่ได้ หรือไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องทำซื้อเขานะครับซื้อเขาเผา แต่ถ้าอยากมันเป็นของเล่นของผมอะ ของเล่นของที่ผมค้นหาค้นค้นหาแล้วก็พยายามทำออกมาด้วยตัวเองนะ อย่างนี้เราจะทำให้สิ้นเปลืองทำไมเราก็ใช้วัสดุที่เรามีหรือจะทำแบบทรงตั้งถ้าทำให้ฟรีคงไม่ทำให้นะครับ มันมันใช้เวลาใช้ไอเดียใช้ ใช้อุปกรณ์ต่างๆค่าสิ้นเปลืองแล้วแต่คนจะคิดเอาถ้าเราทำเป็นทำได้เราขายเราจะขายถูกก็ได้ เรากำไรน้อยก็ได้แล้วแต่นะแต่ผมเอาแค่สมเหตุสมผลผมไม่ได้ว่าเอาแพงหรือถูกกันไป เพราะเวลามีค่า เอาเวลาตรงนี้มาทำงานแล้วก็สร้างประโยชน์ตอนนี้ผมทำให้ ลูกค้านะครับตัวนี้ผมขอขอบอกลูกค้าก่อนว่ายังไม่ปล่อยตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ผมทำให้ลูกน้องผมคนละสองชุด มีแบบทรงนอนหนึ่งตัวทรงตั้งหนึ่งตัวให้ทำงานกัน แบบ ไง มันปิดเหรอ เพิ่งปิดใช่ไหม อ่าวไม่เปิดเนี่ย ปิดยัง ก็ให้คนละสองตัวเพราะว่าให้เขาสลับกันวันหนึ่งเผาตัวหนึ่งใช้เวลาสองวันเพราะว่าหนึ่งวันเผาอีกวันหนึ่งพักให้มันเย็นนะครับวันนี้ก็จะสลับเป็นทรงตั้งให้พวกเขามีรายได้กันนะครับ ประมาณนี้โอเคครับผมสำหรับที่นี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผมก็มารายงาน ยาวเลยตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจนเปิดเตาให้ดูกันนะครับถือว่า สำเร็จนะครับ ออกมาดีมากถ้าเป็นไม้ไม้แห้ง รับรองได้กินเวลาไม่เยอะนะครับ แล้วก็ได้ไม้ที่ สุกนะครับ อันนี้เป็นไม้ สดค่อนข้างเยอะ นะครับสดใหญ่มันสดจริงๆ สดแล้วก็มีหลักฐานนะครับมีใบสดๆตามคลิปต้นต้นคลิปมาเลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ พอแค่นี้สำหรับพวกเรา ก็เนาะสำเร็จ จากลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ใหม่